จำนวนผู้สูงอายุติดเตียงที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าลูกหลานยังต้องออกไปทำงานนะครับสปสช.และเทศบาลห้วยงูได้นำนวัตกรรมหุ่นยนต์ดินสอมาใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยติดตามได้จากรายงานครับ
ด้วยความช่วยเหลือภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นพื้นที่เทศบาลตำบลห้วยงูและสปสช.ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณยายแป้งหอมวัย เจ็ดสิบห้า ปี ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบนอนติดเตียงดีขึ้นคลายเหงาเพราะมีหุ่นยนต์ดินสอช่วยดูแล
ฟังเพลง
ฟังเพลง
ชอบเพลงอะไรคะ
ส่วนมากก็เพลงทั่วๆไป
เอานวัตกรรมมาลองใช้ดูว่า มีความเหมาะสมไหมกับการมาใช้ในพื้นที่ก็เป็นการทดลองนำร่องนะครับตำบลนี้มีประมาณใช้เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ดินสอ นะห้าตัวนะกระจายให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับเพื่อทำการสื่อสารและดูแลในแง่ของทั้งเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เรื่องของสังคมด้วย
สอดส่องดูแลและติดตามผ่านกล้องวงจรปิดหรือเรียกขอความช่วยเหลือแบบฉุกเฉินให้รถพยาบาลไปรับถึงบ้านคือหน้าที่ของหุ่นยนต์ดินสอที่เชื่อมต่อด้วยระบบอินเทอร์เน็ตส่งต่อข้อมูลตรงถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยงูช่วยให้ลูกหลานอุ่นใจหากต้องปล่อยทิ้งคนที่รักห่วงใยไว้ข้างหลังเมื่อต้องทำงานเงื่อนไขการรับหุ่นยนต์ดินสอไม่ใช่ทุกคนจะผ่านการประเมินปัจจุบันมีครอบครัวที่ติดเตียงได้รับหุ่นยนต์ดินสอแล้วห้าตัว
ซึ่งเขาก็ตั้งเกณฑ์เงื่อนไขสามข้อง่ายๆ ข้อแรกคือต้องเป็นผู้สูงอายุติดเตียงที่สามารถพัฒนาและฟื้นฟูได้คำว่าฟื้นฟูคือฟื้นฟูทางด้านสภาพร่างกายนะครับ อันที่สองคือต้องเป็นผู้สูงอายุที่ ญาติจำเป็นจะต้องออกไปประกอบอาชีพด้านนอกนะครับ ซึ่งถ้าสามารถลดภาระตรงนี้ให้ญาติหมดห่วง แล้วก็ไปสามารถประกอบอาชีพด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะประเด็นที่สามนะครับเรื่องของ กระบวนการของการสื่อสาร เพราะว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องมีการใช้อินเทอร์เน็ต เนาะจะต้องมีการใช้โทรศัพท์ ดังนั้นเนี่ยบ้านไหนที่มีความพร้อมเรื่องนี้นะครับจากสิบบ้านเราก็มีกระบวนการของการคัดออกมา
ในที่ประชุมเราได้ถอดบทเรียนกันแล้วแล้วก็คือเสนอให้ อยากได้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการทำงานของอสมแล้วก็เรา caregiver นะครับซึ่งจะทำให้ เรามองว่า ผู้สูงอายุเราเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ ลำพังแต่จิตอาสา หรือว่าอาสาสมัครที่ดูแลผู้สูงอายุหรือว่า caregiver เนี่ย จะไม่เพียงพอต่อผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น
ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนำมาผนวกกับระบบสุขภาพในทุกมิติกำลังเป็นที่สนใจเพราะหากทำได้จริงจะช่วยลดความยุ่งยากและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ป่วยและสร้างสุขให้กับคนในครอบครัวสิริธร ภัตกูลชัย สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ